มาครับพี่น้อง หมกหม้อหมกหม้อปลาครับ ปลาขาว ใส่ใบผักอีตู่ใส่ต้นหอมใส่ผักกะแยงพร้อมพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะ โอ้ยขวมซะเนาะหม้อบักใหญ่พี่น้องมาครับมาโอ้ยเข้ากันหนึ่งฮ้อนๆพี่น้องมาครับมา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 ถ่าคนเด้อนางเอ้ย โอ้ยอายโทษๆเลยบัดนี้ สูนแห้งบ่ได้ครับ มันแซ่บสูนแห้งบ่ได้พี่น้องอืม
แลบลิ้น
ค่อยๆใบกินเอาทิดเอ้ย ว้าย
ก็แลบลิ้นคักแลบลิ้นแหน่แลบลิ้นดอกยามผ่ามานี่
แซ่บคักแซ่บเนี่ยพี่น้อง เห็นได้บ่เนี่ยอู้หอมจ้ะ อู้ผักกระแยงหอมผักกระแยง หมกปลาชุดนี่ หอมผักกระแยงหอมผักอีตู่หอมตะไคร้ตำใส่กันกับหอมแดง พี่น้องเนื้อปลาพี่น้อง อืม แซ่บโพดแซ่บเดียวเดียว ขนาดหมกปลาขาวก็ซ้ำนี่พี่น้อง ถ้าได้หมกปลาคอบ้าน อยู่บ้านอยู่ทงหน้าเฮาสามาใหม่ๆคือสิคักโอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน แซ่บโพดแซ่บเดียว นั่นน่ะ ความปลาแซ่บ โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน อืม แซ่บคักแซ่บเนี่ยพี่น้องเอ้ย คอยขึ้นฮอดบ้าน ทางบ้านเพิ่นได้กินปลาคอ อืม เพิ่นได้กินปลาดุกปลาคอคุณสาหน้าสาป่า ทางนี้ว่าท่านได้กลับบ้านครับ เอาปลาขาวมาให้หมกกินซะก่อน อืม โอ้ยฮ้อนแต่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บพี่น้องอืม ผักก็แซ่บ หอมก็หอม ลูกโดดก็มีพูดนะมา สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บเนี่ย คุยจากสิบคำยี่สิบคำก็พอแล้วพี่น้องคำง่ายๆเอาอืม อืม อืม เผ็ดบัดนี้อืม อืมต้องแซ่บต้องเผ็ดบัดนี้ข่อยกระไรพี่น้องเอ้ย เอาเอากลางเอากันเด้อทิดเอ้ย นี่บ่โอ้โอ้ข่อยฮ้อนอ่ะ อืม ซ้ำนี่กันครับพี่น้องขออนุญาตกินกันครับพี่น้องมันฮ้อนอยู่ แซ่บเลยหมกปลาหม้อมือครับโอ้สุดยอดเลย